สิ่งนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่น่ารำคาญอย่างเต็มที่ กรุณาจับกุมและส่งตัวกลับประเทศโดยทันที แต่ถึงกระนั้นสิ่งที่แน่นอนนั้นก็คือ เวียดนามได้กลายเป็นศัตรูของญี่ปุ่นไปแล้ว ดูเหมือนว่าฉันจะเริ่มเกลียดเวียดนามแล้วแหละ ความรักในชาติเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าหากการรักชาติของคุณมันมากเกินไป จนทำให้เจ้าของแผ่นดินที่คุณอาศัยอยู่นั้น รู้สึกไม่สบายใจ อาจจะทำให้การรักชาติของคุณนั้น ไปทำให้เจ้าของแผ่นดินที่คุณอาศัยอยู่เกลียดก็ได้ ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งดูจากเวลาโพสต์ก็น่าจะอยู่ในช่วงการเฉลิมฉลองปีใหม่และแน่นอนว่ามันก็ตรงกับช่วงการเฉลิมฉลองแห่งชัยชนะแชมป์ฟุตบอลอาเซียนของเวียดนาม ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะในประเทศญี่ปุ่น แต่ท่ามกลางผู้คนมากมาย กลับมีธงชาติอยู่หนึ่งประเทศ โบกสะบัดไปทั่ว ให้มันรู้ไปเลยว่าพวกฉันเนี่ยมาจากเวียดนาม ดูจากสถานที่แล้วก็น่าจะเป็นย่านนัมบะ ย่านธุรกิจใจกลางเมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น เลือดความรักชาติมันพุ่งพราด บวกกับการกลับมาเป็นแชมป์อาเซียนในด้านกีฬาฟุตบอล มีชัยเหนือประเทศไทย มันต้องเฉลิมฉลอง ก็เลยทำให้ชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ออกมาแสดงความดีใจสะบัดธงไปทั่ว พร้อมกับส่งเสียงดัง แต่นั่นมันกลับทำให้พี่ๆชาวเน็ตญี่ปุ่นนั้นที่ได้เข้ามาเห็นเกิดความรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวญี่ปุ่นบางส่วนมองว่าการที่คุณเอาธงชาติของคุณมาโบกสะบัดใจกลางเมืองแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมเอาซะเลย งั้นเราลองไปดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามและชาวญี่ปุ่นกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นแรกจากชาวญี่ปุ่นได้บอกไว้ว่า ถ้าหากคุณชอบประเทศตัวเองมากขนาดนั้น ฉันก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรนะ ลองกลับไปประเทศของคุณดูสิ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวญี่ปุ่นได้บอกไว้ว่าการมาญี่ปุ่นน่ะมันไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ควรเรียนรู้วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมของประเทศนี้ก่อนแล้วปฏิบัติตามเมื่อมาอยู่อาศัยคนญี่ปุ่นไม่ชอบความวุ่นวายแบบนี้หรอกทำตัวเงียบและถ่อมตนไว้ ความคิดเห็นต่อมาจากคนญี่ปุ่นได้บอกไว้ว่าดูเหมือนว่าเวียดนามกับจีนจะชอบโบกธงชาติบ่อยๆฉันสงสัยว่ามันมีความหมายอะไรนะ งง ญี่ปุ่นงงไปเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเบื้องหลังมีใครหนุนหลังอยู่กันแน่นี่แหละคือปัญหาแต่ถึงกระนั้นสิ่งที่แน่นอนนั้นก็คือเวียดนามได้กลายเป็นศัตรูของญี่ปุ่นไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนามได้ออกมาขอโทษด้วยว่า ฉันเป็นคนเวียดนามและฉันต้องขอโทษด้วยฉันขออธิบายว่าคนเหล่านี้มาจากชนชั้นล่างของสังคม ไม่มีพื้นฐานครอบครัวที่ดีหรือการศึกษาที่สูงพวกเขาไปญี่ปุ่นเพื่อทำงานใช้แรงงานราคาถูกแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเป็นตัวแทนของคนเวียดนามทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนามได้ออกมาขอโทษอีกแล้วแหละเขาได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นคนเวียดนามและขออนุญาตกล่าวคำขอโทษต่อประเทศของคุณสำหรับเรื่องนี้หากมันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจใช่แล้วฉันขอโทษอย่างใจจริง ความคิดเห็นต่อมาจากชาวญี่ปุ่นสั้นๆ กลับประเทศไปเถอะ คนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าสิ่งนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่น่ารำคาญอย่างเต็มที่กรุณาจับกุมและส่งตัวกลับประเทศโดยทันที ความคิดเห็นต่อมาจากชาวต่างชาติได้บอกไว้ว่าชาวญี่ปุ่นทุกคนควรขอบคุณชาวจีนเวียดนามบราซิลฟิลิปปินส์ที่เข้ามาทำงานและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะถ้าหากไม่มีพวกเขาทุกคนอาจจะต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจมาร่วมกันลดความเกลียดชังต่อคนต่างชาติในปี 2025 กันเถอะ แม่คอมเมนต์มาแบบนี้จากนั้นก็ได้มีชาวญี่ปุ่นมาตอบกลับว่าคุณสามารถอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่โปรดเคารพกฎหมายมารยาทให้ถูกต้องนะครับถ้ามีชาวต่างชาติในประเทศของคุณก่อปัญหาคุณจะคิดยังไง คุณต้องการแบบนั้นหรือเปล่าลองคิดดูบ้างนะครับ จากนั้นชาวต่างชาติคนนี้ก็ได้มาตอบกับคนญี่ปุ่นเจ้าของประเทศว่า แล้วไอ้ส่วนไหนในคลิปวิดีโอนี้มันผิดกฎหมาย ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจก็โทรแจ้งตำรวจสิอย่ามาชี้นิ้วว่าเป็นเพราะเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่งฉันคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ยอมรับผู้อื่น ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าดูเหมือนว่าคนเวียดนามเนี่ยจะดูน่ากลัวมากกว่าคนจีน คนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกเลยว่าถ้าญี่ปุ่นไม่เริ่มควบคุมต่างชาติอย่างจริงจังญี่ปุ่นน่ะจะพังเอานะ ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกเลยว่าดูเหมือนว่าฉันจะเริ่มเกลียดเวียดนามแล้วแหละ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าถ้าคุณไม่สามารถเคารพวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้ก็ออกจากประเทศนี้ไปเถอะ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนามเขาได้เขียนไว้ยาวหน่อยโดยเขาได้บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าญี่ปุ่นมีสังคมที่มีวัฒนธรรมและความเจริญมากผู้คนก็สุภาพมากแต่ในความเป็นจริงก็ยังมีคนบางกลุ่มที่มีทัศนคติที่เหยียดเชื้อชาติอยู่บ้างคนเวียดนามที่ทำงานและท่องเที่ยวในญี่ปุ่นแค่เฉลิมฉลองเพราะทีมชาติฟุตบอลพวกเขาชนะการแข่งขันชิงแชมป์ฟุตบอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วมันผิดหรือเป็นสิ่งที่น่ารำคาญอะไรขนาดนั้นในการเฉลิมฉลองในขณะที่บางคนในญี่ปุ่นนั้นทิ้งขยะเมาสุราข้างถนน นอนในสภาพที่สกปรกบนถนนแต่คุณกลับรู้สึกไม่พอใจเมื่อคนอื่นเฉลิมฉลองชัยชนะของชาติตัวเอง ฉันอยากจะเน้นว่ามันเป็นแค่การเฉลิมฉลองจากความสุขเท่านั้นเอง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าถ้าหากคุณกำลังเฉลิมฉลองการชัยชนะในเกมคุณควรคิดถึงสถานที่วิธีการและการแสดงออกเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด แหมเรียกได้ว่าในมุมมองของคนญี่ปุ่นอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกกาลเทศะสักเท่าไหร่ที่จะออกมาเฉลิมฉลองชัยชนะของเวียดนามในประเทศญี่ปุ่นแบบนี้พร้อมกับสะบัดธงชาติใจกลางเมืองญี่ปุ่นแบบนี้ทั้งที่การแข่งขันนั้นมันอยู่ที่เมืองไทย แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยล่ะขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ